ร้อยเอ็ด ร่วมกับทางสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลหรือดีป้าครับ เพื่อได้มีการขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่เมืองอัจฉริยะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับ นายชัชวาล เบญจศิริวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ในการต้อนรับนายพรชัย หอมชื่น ผู้ซอยผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลและคณะครับ ในการเข้าหารือแนวทางขับเคลื่อนจังหวัดร้อยเอ็ดสู่เมืองอัจฉริยะหรือสมาร์ทซิตี้ โดยมีนางรัตดา กลางบุญเรื่อง สถิติจังหวัดร้อยเอ็ด และผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ประเด็นสำคัญในการหารือประกอบไปด้วยการพัฒนาเมืองอัจฉริยะ สมาร์ทซิตี้ร้อยเอ็ด การส่งเสริมกระตุ้นการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อการพัฒนาประเทศ และการอบรมยกระดับทักษะดิจิทัลของบุคลากรในพื้นที่ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดบอกว่า จังหวัดร้อยเอ็ดนี้เล็งเห็นศักยภาพด้านเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว มีที่สามารถสร้างรายได้ให้กับประชาชนได้ตลอดทั้งปี โดยมีแนวทางเตรียมความพร้อมสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะผ่านโครงการสำคัญของจังหวัด บ่ว่าสิเป็นการเอาประเพณีท้องถิ่นอันทรงคุณค่า ก็คือประเพณีสมมาน้ำคืนเพ็งเสงประทีป งานมหาทานบารมีบุญผะเหวด เอามานำเสนอในรูปแบบดิจิทัล เพื่อให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าถึงข้อมูล ร่วมกิจกรรมได้ตลอดปี ถือเป็นก้าวสำคัญของจังหวัดร้อยเอ็ด ในการเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาสร้างเศรษฐกิจฐานชุมชน และขับเคลื่อนจังหวัดสู่เมืองอัจฉริยะในอนาคตครับ